สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรเนี่ย
จำเนียงเสือโฮก
จะเหรอบ้านที่นี่เขาเรียกบ้านอะไรเนี่ย
บ้านหมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งเหรอ
หมู่หนึ่ง
ตำบลอะไรเนี่ย
ตำบลชัยนาทอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท
เหรอ พี่เป็นอะไรถึงมากินเนี่ยprobioticเนี่ย
ก็เป็นไตฟอกไตอยู่
เหรอฟอกไตใช่ไหม ไตนี่เป็น ระยะไหนเนี่ย
ระยะสุดท้าย
ระยะสุดท้ายใช่ไหมที่ฟอกอะ
ที่ห้า
ที่ห้าเขามีกี่เขาเรียกเป็นระยะกี่ระยะเนี่ย
ไม่รู้ถ้า10ก็แย่เลย
เอาถ้า10ได้นี่ห้านี่ก็ถือว่า
ถ้าห้าบอกขั้นที่ห้า
อันที่ห้า
หมอบอก
แล้ว
กลางๆนะกลางๆ
ก็ฟ
เราก็ยัง
อกวันเว้นวัน
วัน
ใช่ป่ะตอนนี้พี่ไปฟอกวันเว้นวันแล้ว ตอนนั้นพี่ ตอนไปฟอกเนี่ยอึดอัดใช่ไหม กินอะไรก็ไม่ค่อยได้เขาควบคุมเรื่องการกินไหม
ก็ควบคุม
ควบคุมเรื่องการกิน
ก็ไปทีก็5-6 โล
เหรอตีถ้า6 โลได้ไหม
อาการมันจะอึดอัดนะพี่
ได้ อึดอัด
อึดอัดเวลากิน
หน้าบวมไปเลย
ฉี่ไม่ออก
ฉี่ไม่ค่อยออกเลย
กินอะไรไม่ได้
ไม่ออก
บวม
ลักษณะคือเลือดสกปรกว่างั้นนะใช่ป่ะที่เขาว่า
ฉี่
ทีนี้ไป
ฟอกเลือด
ปกติ
แล้วทีนี้
หน้าไม่บวมไม่อะไร
พอ คนที่แนะนำเอาprobiotic มาเนี่ยก็คือคุณบีเนาะ
ได้
บีแล้วทีนี้บีให้กินโปรอะไรครับเนี่ยบี
โอ9ครับ
โลเก้า
โปรเก้าใช่ไหม แล้วเป็นไง
ก็ดี
กินแล้ว หลังจากกินมาประมาณ2 เดือน เดือนแรกเริ่มกินเป็นยังไงบ้างครับลองเล่าอาการให้กับ
ก็
ท่านผู้ชม
ยังไม่มีอาการอะไรแต่กระปุกที่สองเนี่ยดีขึ้น
เหรอเป็นยังไงครับพี่บอก
ก็ขับฉี่ขับอะไรมันก็ค่อยๆออก
เหรอเหงื่อออกเหรอดีเลยเห็นชัดเลย
ฉี่มากขึ้น
มากขึ้น
แล้ว
แล้วก็ร่างกายไม่อึดอัดนะพี่เนาะ
ไม่
กินแบบกิน
ก็กินแล้วก็ปกติ
แต่ก่อนต้องคุมใช่ไหม
ก็ผมอะไรนิดหน่อยก็โหขึ้น
แล้ว
ปกติก่อนที่พี่กินอ่ะพี่ไปฟอกครั้งหนึ่ง
มันเลือดไม่ออก ก็5 โล6 โล
5 โล 6 โลเนาะหลังจากทานมาสักประมาณหนึ่งกระปุก
แล้วกระปุกที่สองก็ดี
กระปุกที่สอง พอทานมาปุ๊บ
เห็นผลเลย
ตอนนี้แล้วหลังจากทานมาพี่ฟอกกี่กิโลครับ
ก็3 โลกว่า
3 โลลดไป
ลดเลยไง
เกือบครึ่งเลยนะ ลดไปเกือบครึ่ง2 โลกว่าเกือบครึ่งนะ ก็ไม่อึดอัด สบายฉี่มากขึ้น เนาะ
ฉี่บ่อย
ฉี่บ่อย
รู้สึกรู้ตัวเลยใช่ไหมว่าดีขึ้นอ่ะเห็นชัด
ตัวเบาไม่อึดอัด
และนี่เห็นว่าสั่งกระปุกที่สามไปกินได้กี่วันแล้วเนี่ย
ก็กินมาได้10 กว่าวันแล้ว
10 กว่าวันแล้วกระปุกที่สามเนาะ แล้วเวลาแล้วตอนนี้ไปวัดค่าอะไรยังฮะ
ยัง
เดี๋ยวก็จะไปวัดใช่ไหม แต่รู้สึกดีนั้นผิวพรรณดีฉี่เชอเหงื่อออกไหม
ก็จะทำงานเนี่ยนั่นลองโอ้
ตอน
ไม่ค่อยกล้าทำมากเนี่ยเพราะเราฟอกตรงหน้าอกด้วย
อ่า อ๋อแล้ว
แต่หน้าอกยังไม่ติดอ่ะเรากลัวถ้าเกิด เหงื่อออกมากนะ
อ๋อเออแตอนก่อนเหงื่อไม่ออกใช่ไหม
อืม
ตอนที่ยังไม่กินprobioticอะ
เหงื่อออก
โปรเก้ายังไม่ออกเนาะพอกินไปสองกระปุกนี้เห็นผลแล้วมีเหงื่อออกฉี่ออกดีขึ้น ฉี่ก็เป็นสีอะไรฮะขาว
ขาวมัวมัว
ขาวมัวมัวขุ่นๆเนาะมันขับตะกอนตะกันอะไรออกมาด้วยใช่ไหม
อืม
เกิดจากไอ้นั่นเนี่ยน้ำยานะมันมีน้ำยาที่ตกค้าง
ใช่ น้ำ ฟอก
มันก็ขับออกมาจากการฟอก
ก็อยู่ในเกณฑ์ตอนนี้ก็เหลือประมาณจาก6 โลก็เหลือ3 โล
3 โลกว่า
นะ แล้ว
3 โลตลอด
ช่วยแนะนำคนที่เป็นไตนะฮะว่ายังไงจะโปรเนี่ยดีไหม เชิญชวนกันหน่อย
เราก็ไม่กล้าจะแนะนำใครกลัวเขาไม่เชื่อเรา
อ๋อไม่ใช่ตัวเราเองเนี่ยเชิญชวนเลย
อ๋อก็อยากจะแนะนำเมื่อกี้ก็ให้หันถ้าเกิดเชื่อเราก็อยากให้มากินยาตัวนี้
โปรนะโปรไบโอติกเนี่ยนะโปรเก้าดีมากเยี่ยม
ในโปรเก้า ดี
นะงั้นขอขอบคุณพี่จำเนียนเป็นอย่างสูงที่ให้ข้อมูลดีๆกับทีมงานนะครับขอบคุณมากเดี๋ยววันหลังมาอีกครับสวัสดีครับ
จ้ะ